ข่าวดีสำหรับเกษตรกรคนรับจ้างผู้ค้าขายและพนักงานบริษัทฟังทางนี้มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนองขายฝากหรือทำสัญญากู้เงินด้วยกับเจ้าหนี้กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนสำนักง,งานประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บริการให้กู้เพื่อปลดเรื่องหนี้สินหรือซื้อที่ดินคืนหรือซื้อที่นาเช่าให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริงวงเงินไม่เกิน2องล้านห้าแสนบาทเป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันทีส่วนนี้ในระบบนี่ธนาคารนี่บริษัทต้องมีคำพิพากษาให้ชำระนี่หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้วแต่ยังไม่เกิน5ปีก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลยติดต่อขอยืน่นกู้ได้ที่ สำนักง,งานเกษตรอำเภอทุกอ,อำเภทอทกอทุกสาขาสำนักง,งานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลังเนาสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียนสำนักง,งานประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพโทร0 2 50, 2 8 0 7 7 5 0 0 2 2 8 0 7 7 5 3 ดอกน้อยผ่อนนานสงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่กองทุนหมุนเวียนเพื่อการผู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน